ปู
เออเจริญพร
ว่างเนาะ
ไปยังมารับบ่ทันอยู่ทางนอกมันน่ะ
นี่เจ้าค่ะปูโอ้แม่นคักเนาะเจ็ดแปดแปดเจ็ดฟันไหนเม็ดเดียว
แม่น
โอ้ยเสียดายหลายโอ้ยมักแฮงแล้วเจ็ดเก้ามักย่างคัก
ว่า
อืมเจ็ดแปดแปดเจ็ดเลขขี้หายเนาะบ่มักเนาะเลขพี่เลขน้องจะแม่นบ่มัก
เรียกว่าเอ้า
มันบ่งามเนี่ยปูนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าดวง เอาเนาะปูเฮาก็ต่อยป้องวดเนาะปูเนาะมื้อนี้สิบเจ็ด
แต่ว่าเลขวันนี้มันเลขมันบ่หลายตัวเด้
จ้ะ หืม
หน่อยก็ก็อีก
นั่นตัวมักจังซั่นล่ะปูมันค่อยซื้อง่าย
มันมันเป็นยังไงมาแบบนี้แต่เนี่ย
อืมจ้ะ
เลขแปดกับมาเลขเก้ากับมานี่แม่
ค่ะ จ้ะปู
มันก็เลยจับเดียวเลยแปดเก้าตัวเดียวเลย
โอ้งวดเนี่ย เอาเอาสิบหกสิบหก
เลขมันต้นกันเนี่ย
จ้ะสิบหกมิถุนาหกแปด อันวิ่งตัวไหนปู
อ่าปิ้งแปด
วิ่งแปดมาอีกแล้วบักแปด
อืม
จ้ะ
อ่าวิ่งแปดตัวเดียวล่างบนเลย
อืมค่ะปู
มันติมาอีกบ่ แปดแปดมันติมาอีกบ่
อืม อ่าบ่แน่เด้ปู
เก้าเก้านี่จับไปได้กับเก้านี่จับกันไว้เก้าเก้าเพราะว่าเลขเก้าบ่ทันมา
จ้ะปู
ต่อแปดมาแล้วเด้มันติมาอีกบ่
อืม ก็คือ
มันก็เลยไม่เท่านี้
จ้า
เลขบ่หลายเลขบ่เลขไม่เท่านี้
จ้า
เลขมีสองหางเอาใช่ฮะ
มีตัวใดแน่ปู
ก็มีแปดเก้านี่ตัวหนึ่งกับกับ
แปด
เก้าเก้าทันตัวเลขนะ
แปดแปดเก้าตัวกันคือเก้าเก้าแม่นบ่ปู
แมน
แต่
เลขตองติด
อืม
นี่แหละมันแค่ว่ามัน มันมาตัวเดียวเด้เลขตัวเดียว
อืม ค่ะปู
ที่ซื้อหาซื้อได้บ่เลขตัวนี้
แต่ว่าเลขตัวนี้คันว่าแต่ต่องวดก็สิได้อยู่แปดเก้าเก้าแปดนี่เพราะว่าอ่าดังทุกงวดอั้นทุกงวด ต้องไปหาจับไว้
มันออก แมนลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้เด้ มันบ่ออกเต็มออกตัวกลับเนาะ
จ้า แม่นอยู่มันออกแปดเจ็ดเนาะปูเนาะให้เจ็ดแปด
โอ้น่ะก็คันนั้นออกเจ็ดแปดมันก็ได้สองใบหมดแล้ว
โอ้เสียดายบ่เป็นหยังดอกปูสู่ต่ออัน
ตอนอีกบ่ได้เงินน่ะ
เลข จ้าเลขสามตัวเด้ปู
เอ่อสามโต เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก อันนี้อีกสูตรหนึ่งเด้อเป็นเลขสามตัวบ่ชนกันงวดวังหันคือชนกันที่ห้าแปดอันห้าแปดเจ็ดมันก็ออกแปดเจ็ดเนาะชนกันวังหัน
อ่า แม่น
จ้า
นั่น
อืม
ตัวนี้เป็น เจ็ดหนึ่งหก
จ้า แต่ว่า
มันนี่เลขที่ว่าเลขที่มาหางเดียวนี่ หกสองเด้อ
โอ้อันนี้อีกสูตรหนึ่งตั้งหากเลขฝากนี่หกสองมันบ่ปู
แม่นหกสองที่มาบอกให้ฟังวันเนี่ย
อืมบนล่าง แม่นบ่
บนลังหางเดียว
อืมอันที่ว่าปู่ว่าอั่นออกศูนย์เก้าตรงๆปู่บ่ได้ลงให้มันหลายงวดติดแล้วแม่นบ่อันนี้
นี่ละนี่ละนี่นี่งวดที่สอง้
โอ ค่ะปู่
ก็ว่าสิก็ว่าสิลงไว้เลยแต่ว่าบ่บ่บ่มีคนออกมาออกมาก็
โอ้
ออกมาก็บ่ได้นั่นนะ
จ้า
มันมันคิดบ่เห็นจังได๋บ่
อืม
มันก็ได้บ่ได้มันสิมีโชค ที่ได้ทำนี่
จ้า ค่ะ
คือกันนั่นล่ะ
แม่นอยู่ดอกปู่เนาะเลี้ยงโชคลาภนี่มันบ่ธรรมดาในเฮ็ดได้ปานใดก็ซื้อบ่ได้จังซี้ซื้อเจ็ด
แต่ยังเดียวเฮ็ดเฮ็ดไว้แล้วบ่ได้ซื้ออยู่ในอันเก้าศูนย์น่ะเฮ็ดเป็นวงวงมาอีกพุ่นเด้
จ้า
เป็นนักคนนี้หมดเออ
อืมนี่ล่ะเนาะเขา
เพิ่น
ว่าดวง จ้า ก็ถือว่าเล่นง่ายล่ะเนาะวิ่งตัวเดียวคือเก่าแปดตัวเดียวโคโล
แม่น
อืม ก็ ถ้าแม่นผู้ใดมักเบิ้ลก็แปดแปดทิ้งไว้นำแน่แปดแปดเก้าเก้าไปจั่งซั้น
แม่น นั่นล่ะมีหน้าเลยก็อันมักก็มักไปจังซั่น
อืมแต่
ถ้าวิ่งแปดได้ล้านรูดแปดเลยก็ได้
จ้าแต่ว่าปู่ให้เน้นหนักคือแปดเก้านี่ล่ะเม็ดเดียวโคโลนี่ล่ะตัวที่เน้น
เออตัวเดียว
ๆอืมค่ะปู่กันไว้คือเก้าเก้า แต่ว่าอีกอีกสูตรหนึ่งสามตัวนี่เจ็ดหนึ่งหกเด้อปู่สิให้มาจั่งซี้ทุกงวด
แม่น มันเป็นคนละสูตรเด้ออย่างที่เด้อ
จ้าให้เบิ่งให้เข้าใจบ่แม่นว่าวิ่งแปดแล้วเป็นหยังคือให้เจ็ดหนึ่งหกมันบ่แม่นเด้อค่ะฟังให้เข้าใจพร้อม
อืม
จ้าแล้วก็เลขฝากอีกชุดหนึ่งคือตัวเดียวเม็ดเดียวคือหกสองเนาะปู่
โอ้ของตัวเดียวเลย
อืมบนล่างก็สิให้ปู่มาย้ำโค้งสุดท้ายคือเก่านั่นล่ะเพราะว่าเราก็ปล่อยต่องวดไปเลยมื้อนี้สิบเจ็ด ปล่อยต่องวดเดี๋ยว เอฟ ซี สิลืมมาย้ำให้แน่ค่ะว่าปู่คัดได้จังใดฮื้อนุดเดียวโคโลฮื้อว่ามีความฝันเปรียบเทียบจังซี่นะปู่
อืม
อืมแต่ว่าคันผู้
สิมาบอกทุกคนอีกรอบสองคงไทย
ค่ะแต่ผู้ใดอยากติดต่อปู่ก็
ตามที่
ไอ ดี ไลน์ เนาะปู่เนาะส่งมาให้แหน่เด้อค่ะแม่น เอฟ ซี เพิ่นอยากติดต่อได้โดยตรง
หลาน แม่นหลานกำลังออกมาอยู่ไหนก็ได้เฮ็ดทำ
โอเคจ้ะปู่เฮ็ดให้แหน่เด้อส่งมาแหน่เด้อ
จ้าจ้า
จ้าเพราะว่าเดี๋ยวสิให้ถ้าแม่น เอฟ ซี เพิ่นถามถ้าแม่นเพิ่นอยากร่วมบุญร่วมหยังเพิ่นมีโชคมีหมานนำจังซี่แหมปู่ค่ะเพิ่นอยากทักทายโดยตรง
แม่น
จ้าค่ะเอาเอาสุดท้ายนี่จังใดก็ ให้ศีลให้พร เอฟ ซี แฟนช่องผู้เพิ่นสู้เพิ่นหมานเพิ่นเอ่อจอบฟังปู่นะจ้า
ขออวยพรให้ที่ทุกผู้ทุกคนเด้อมีสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มี ขอให้มีสุขในใจไปนำกันเด็กก็บ่เหลือบ่หลายตามนี้ล่ะตามที่ โอ้ยสั่งอยู่นี่ล่ะแล้วก็ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
สาธุนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะเดี๋ยวสาบานะจะทวนตัวเลขของปู่ให้ฟังเด้อค่ะรอบหนึ่งฟังคลิปเสียงให้จบพร้อมจ้ะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดปู่ลึกลับบุรีรัมย์วิ่งบนล่างฟันไปที่แปดเม็ดเดียวโคโลจ้ะ เม็ดเดียวเน้นๆให้แปดเก้าตัวกันคือเก้าเก้าแต่ผู้ใดสิซื้อแปดแปดก็ได้เด้อแต่ปู่เพิ่นบ่จับให้จ้ะ สามตัวเม็ดเดียวนี่เป็นอีกสูตรหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งอันนี้เพิ่นเอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางให้ตัดเล่นน้ำ เลขฝากอีกสูตรหนึ่งที่เขาศูนย์เก้าเก้าศูนย์งวดว่างหันเม็ดเดียวเพิ่นเลยหยิบยกมาฝากให้เป็นแค่แนวทางเพราะว่าเลขมันน้อยห่างพี่น้อง ค่ะอันนี้กับปูกับปล่อยตั้งแต่ต่องวดเลยค่ะ เอาเสเบิ่งงวดก่อน เจ็ดแปดแปดเจ็ดพี่น้อง ปู่เพิ่นฟันให้เม็ดเดียวเจ็ดแปดแปดเจ็ดกันไว้คือเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเก้า พี่น้องเอ้ยออกของปู่เพิ่นอีหลีเลขขี่ให้เจ็ดแปดแปดเจ็ดสาวบรรณาจะแม่นบ่มักคัก ค่ะ ไปเลือกไปซื้อพุ่นเจ็ดเก้าพุ่น งามหลายเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เอาค่ะก็เป็นคือเก่าล่ะค่ะ แนวทางเนาะสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุด ปู่เพิ่นก็ยังย้ำไว้อยู่ค่ะ แต่ก็รอฟังว่าปู่สิโค้งสุดท้ายหยังอีกบ่ โค้งสุดท้ายก็ยังบ่เปลี่ยนแปลงดอกค่ะ ปู่เพราะว่างวดว่างหันก็โค้งสุดท้ายก็คือเจ็ดแปดคือเก่าเพิ่นก็ตามคลิปที่เพิ่นบอกว่าเน้นหนักๆคือเจ็ดแปดแปดเจ็ด แต่เลขมันขี้หาย ค่ะ คันผู้ใดเนาะค่ะอยากร่วมทำบุญหรือว่าอ่าอยากซอยปัจจัยปู่ในการสร้างทำบุญทั้งวัดทั้งวาหรือว่าอยากอ่านั่นปู่โดยตรงกะตาม ไอ ดี ไลน์ เด้อค่ะอยู่หน้าคลิปเป็น ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัวของปู่ทักทายปู่ไปได้จ้ะ อ่า ไอ ดี ไลน์ ของปู่โดยตรงค่ะบ่ผ่านสาวานาเด้อค่ะผ่านปู่โดยตรงเลยคันผู้ใดอยากสอบถามเรื่องตัวเลขหรือว่าอ่าอยากให้ค่าประกอบปากกาหรือว่าอยากซอยทำบุญก็โทรหาปู่ได้โดยตรงเลยจ้ะตาม ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าคลิปนั่นล่ะ ค่ะเอ้าบัดนี้ สิให้แคปหน้าจอจ้ะ แคปหน้าจอไปเด้อค่ะต่องวดพี่น้องค่ะเพราะว่าย่าน เอฟ ซี ลืมค่ะแต่ว่าปู่ก็สิมาโค้งสุดท้ายให้อยู่ดอกนำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเพิ่น ว่าผู้ใดเลขวิ่งแม่นๆก็จับใส่ได้จ้ะแปดตัวเดียวเม็ดเดียวโคโลบนล่าง เอาเห็นคลิปนี้รวยๆปังๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า